หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุขสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับ ตังไม่หาหาแต่เรื่องนะครับ คือหาเรื่องทำอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อโมเดลมันนะครับก็คือ เอฟ เอ็น เอส ไนน์ นะครับจาก FN Herstal นะครับที่จำลองมาจากอาวุธปืนตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นงานจากค่าย Cybergun ไต้หวันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เพื่อนเห็นเนาะด้านบนเป็นโลหะนะครับชุดสไลด์ท่อเป็นโลหะเฟรมล่างเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับจำลองแบบมาจากอาวุธปืนเนาะแต่ตัวนี้ผมแบบนั่งดูบางทีไปหาในเน็ตดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีตัวที่แต่งนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น two-tone ก็คือสไลด์สีเงินนะครับสีแบบเงินเงินอะสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันสวยดีนะก็เลยหาข้อมูลดูนะครับตัวนี้มันมีชุดแต่งของมันขายอยู่นะครับต้องสั่งจากนอกอย่างเดียวนะครับในไทยไม่มีนะซึ่งผมก็เห็นเป็นการดีนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำเองดีกว่าผมวันนี้ก็จะมาทำสีมันให้เป็นสีเงินหรือสีสแตนเลสนั่นเองนะครับก็คือปัดปัดเงามันนั่นเองแต่จะไม่ได้ปัดเงาจนวิ้งนะเพราะว่าไอ้สไลด์ตัวนี้ในอาวุธปืนนะครับหรือสไลด์แต่งอ่ะมันจะออกแบบไม่ได้สแตนเลสจ๋าไปเลยนะครับมันจะออกเป็นแบบบรอนบรอนเงินเงินนะครับแต่ไม่ได้ด้านนะก็เงาอยู่นะเดี๋ยวลองทำกันดูดีกว่าก็คือจะลอกสีแล้วก็ขัดมันด้วยวีนอนนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะมาดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก่อนอื่นใดที่เราจะเอาไปทำอะไรนะเราต้องรื้อมันก่อนนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารื้อกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ มาเริ่มถอดกันเลยนะครับก่อนอื่นก็แยกสไลด์ก่อนนะครับ มันจะเหมือนซิกนะครับก็คือดึงมาให้ตรงร่องนี้นะครับไอ้ตรงบานพับนี่นะครับแล้วก็บิดนะครับแล้วก็ถอดออกนะครับ อันนี้แยกไว้นะครับแล้วก็แยก guide rod ท่อนอกท่อในนะครับก็ guide rod จะเป็นล็อกมันจะมีเดือยล็อกนะครับให้กดดันไปหน้าแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับส่วนท่อนอกก็ดึงออกมานะครับชุดท่อนอกแล้วก็เอาท่อนอกท่อในออกมามันจะมีสปริงลังไว้นะครับอย่างนี้โอ้หลุดแล้วอันนี้ก็เอาออกมาอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้คล้ายๆไอ้ วี เอฟ ซี ซิกล็อกนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนี้เก็บไว้นะครับแล้วก็ท่อนอกนี่ผมก็จะไปลอกสีปัดเงาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชุดสไลด์นะครับสไลด์ก็จะมีถอดด้านหลังแล้วก็ศูนย์หน้านะครับเราถอดศูนย์หน้าก่อนนะครับศูนย์หน้าถอดด้วยประแจหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ตัวเล็กๆนะครับประแจขันตัวหนอนเนาะหาเครื่องมืออย่างนี้นะครับวางไว้นะครับแล้วจะได้ขันง่ายนะครับได้เป็นน็อตตัวหนอนแบบนี้นะครับเอาคาอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ไม่หายนะครับแล้วก็เอาศูนย์หน้าออกมานะครับใช้วิธีตอกนะครับมันจะตอกออกใช้อุปกรณ์ตอกศูนย์แบบนี้นะครับแท่งตอกศูนย์นะครับมันจะช่วยทำให้ไม่เป็นรอยนะครับอย่าใช้เหล็กหรือใช้อะไรตอกนะใช้แท่งตอกศูนย์แบบนี้นะเป็นพลาสติกแข็งนะครับแบบนี้นะครับนี่ วางไว้นะครับแล้วก็ถอดชุดด้านหลังนะครับก็จะมีโครงสูบนะครับ ejector ศูนย์หลังวิธีถอดก็คือโครงสูบจะถูกยึดด้วย น็อตกับศูนย์หลังนี้นะครับใช้สี่แฉกตัวเล็กนะครับขันยึดศูนย์หลังออกมานะครับจะออกมาแบบนี้สองตัวนะครับแล้วก็ ดันศูนย์หลังออกนะครับมันเป็นแบบหางเกี่ยวครับนี่ หลังจากนั้นนะครับถอดน็อตตัวนี้นะครับตัวเล็กๆตัวนี้นะ เลื่อนน็อตตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราก็เคาะวงออกมานะครับนี่มันจะออกมาอย่างนี้นะครับอ่ามันจะมีก้านตัวนี้นะครับมันจะวางกับร่องนี้นะครับจะมีร่องวางนะก็อย่าไปแยกมันกันออกจากกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วค่อยประกอบนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้นะครับอ่า ejector เทียมนี่นะครับนี่ เป็นสี่แฉกตัวเล็กเหมือนกันนะครับขันออกนะครับได้เป็นแบบนี้กับ ejector ก็จะหลุดมานะครับต่อไปนะครับก็ทำการเอาสไลด์ตัวนี้ทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ท่อนอกนี่ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ลอกสีมานะครับวันนี้ผมลอกสีด้วยน้ำยาตัวนี้นะครับที่ผมเคยใช้นะครับเป็นสเปรย์ลอกสีซึ่งมันจะดีกว่าไอ้ที่แบบทาๆนะแล้วก็ทิ้งไว้นะครับแล้วลองให้มันลอกถ้าเกิดไม่ลอกเราก็เอาแปรงลวดเล็กๆอ่ะขูดออกนะครับหรือแปรงสีฟันแต่แปรงสีฟันจะออกยากใช้แปรงลวดเล็กๆอ่ะที่มันเล็กๆเงี้ยขูดขูดออกนะครับแล้วค่อยมาดำเนินการต่อไปมาเราไปลอกสีไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ เตรียมเรียบร้อยนะครับการลอกสีก็หาพื้นที่ที่มันปลอดภัยนะครับไม่ไปโดนอะไรเนาะเพราะว่าไอ้สีนี่มัน อาอาจจะลอกอย่างอื่นด้วยนะครับต้องเขย่าก่อนนะครับนี่ให้มันเหมือนกับสม่ำเสมอก่อนเหมือนสีครับแล้วเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะผมจะทำอย่างนี้นะให้ล็อกไว้นะครับเหมือนเวลาพ่น โมเดลพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขย่าจนได้ที่แล้วก็พ่นเลยนะครับ อันนี้ผมทำความสะอาดไปเรียบร้อยนะครับเช็ดล้างจนแห้งแล้วนะ การลอกของสีมันแล้วแต่วัสดุด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะลอกแบบลอกเลยป่ะนะครับเพราะว่าพัสดุบางอย่างมันก็ไม่ลอกนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาแบบว่าทำอบสีมาดีเลยประมาณเนี้ย ท่อนอกก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ อันนี้มันไม่ร่อนเองนะครับเดี๋ยวผมต้องทำการปัดเอาแปรงปัดนะว่ามันจะออกหมดไหมนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมืออะไรก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะ พ่นอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวก็จะเอาแปรงปัดแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าสำเร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ลอกสีเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมว่าสีนี้ก็โอเคแล้วนะคล้ายๆในอาวุธปืนเลยนะและคล้ายๆของแต่งนะจะสีออกประมาณนี้มันจะไม่เงาวิ้งเงาจ๋านะเพราะว่ามันเป็นแบบสเตนเลสนะครับมันจะออกเป็นแบบสีประมาณนี้ก็สวยดีนะแต่เดี๋ยวผมว่าผมจะลูบกระดาษทรายสักหน่อยนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดเนี้ยนะครับนี่ ลูบเก็บสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะลงวีนอนนิดนึง และเดี๋ยวลองดูว่าหลังจากขัดไปแล้วมันจะอยู่ได้นานนะครับแต่เดี๋ยวสักพักมันคงจะสี drop ลงนะครับแต่อาจจะเป็นสีที่ผมต้องการเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นส่วนไอ้ท่อเนี่ยอบมาคงจะดีเป็นพิเศษเลยลอกไม่ออกนะครับผมขูดแล้วขูดอีกก็ไม่ออกออกมาแผ่นแค่นี้เองเดี๋ยวตัวนี้ผมจะใช้กระดาษทรายอ่าลูบปาดขัดออกนะครับให้เป็นให้เป็นแบบประมาณสีประมาณเนี้ยมันจะได้เข้ากันนะครับไม่งั้นตรงนี้มันจะออกเหลื่อมล้ำกันหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่บอกก่อนว่าวัสดุพวกนี้มันก็แล้วแต่วัสดุนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับถ้าเกิดวัสดุมันไม่ค่อยดีไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหมองเร็วนะครับหรือว่าจะไม่ขึ้นเงาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวผม ลูบกระดาษทรายทั้งสองชิ้นนี้จนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลงวีนอนกันนะครับนี่ครั้งนี้จะไม่ใช้ปัดเงานะครับจะใช้ขัดเช็ดถูแค่นั้นเองนะครับให้มันขึ้นหน่อยๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลงกระดาษทรายแล้วเดี๋ยวมาเจอวีนอนกันนะครับ ขัดปรับผิวเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ขัดนะผมดูแล้วมีเนื้องานที่ไม่ละเอียดด้วยนะครับก็เลยต้องเก็บไปเท่าที่เก็บได้เนาะ เออนี้งานหล่อมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันท่อท่อนอกเนี่ยนะครับแต่ก็เก็บงานเท่าที่เก็บได้เนาะอันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ต่อไปก็ขัดกันนะครับผมจะใช้วีนอนนี่เนาะวันนี้จะไม่ใช้ไขปลาวาฬแล้วก็ไม่ใช้เครื่องขัดนะจะใช้แค่วีนอนนี่นะครับแล้วก็ ขัดธรรมดาไม่ยากนะครับก็คือ เราทาไปนะครับนี่ ทาไปเนี่ย แล้วก็ใช้ผ้าสะอาด ขัดปุ๊บปุ๊บรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเอาผ้าสะอาดนิ่มๆเช็ดเงาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วว่าจะเป็นยังไงดีกว่านะครับ ปัดเงาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสไลด์และท่อนอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นสีประมาณที่ผมต้องการนะครับไม่ถึงกับเงาวิ้งเนาะให้เป็นเหมือนสแตนเลสเหมือนสไลด์แต่งนะครับหรือว่าในสไลด์ในวุธปืนที่เป็น two-tone เนาะก็มาเป็นประมาณนี้ marking อยู่นะครับเพราะเป็น marking ร่องลึกนะแล้ววิธีการขัดนะครับหลังจากเราลอกสีถ้าเกิดมันออกไม่หมดแล้วเราปาดขัดเราใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสักเบอร์พันขัดออกปาดออกก็พอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินเนื้อเยอะให้แค่สีมันออกก็พอท่อนอกก็เช่นเดียวกันนะครับผมเลยไม่ได้ทำเยอะนะไม่ได้ปาดเยอะนะครับให้เป็นประมาณนี้ก็พอนะครับอ่ะต่อไปเราประกอบและรวมร่างดีกว่าว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับอันนี้ผมพวกชุดต่างๆนี่ผมทำความสะอาดแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรเนาะเราเริ่มจากย้อนนะครับเราประกอบอันนี้ก่อนนะครับ ejector ก่อนนะครับใส่ ejector ก่อนนะ ejector ผมไม่ขัดนะผมจะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคือจะให้มันตัดกันนะเพราะว่ามันมีอันนี้ด้วยกลัวลอกขัดไปมันจะหายนะครับให้มัน ตัดกันนั่นเองนะครับวิธีใส่นะครับก็คือเราต้องสอดไปนะครับเพราะว่ามันจะมีอีกอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมล็อกกับไอ้ตรงร่องตรงเนี้ยนะเราสอดอย่างนี้นะครับสอดจากตรงเนี้ยเรียบร้อยนะครับไขให้พอตึงๆมือพอครับเดี๋ยวหัวมันรูดแล้วจะยุ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใส่อ่าอันนี้ศูนย์หลังนะครับเพราะมันเป็นแบบหางเหี่ยวเราต้องใส่วางไปก่อนนะให้มันล็อกไปก่อนนะครับนี่อย่างนี้นะครับอ่าให้รูมันตรงเนาะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็นำ สูบนะครับสูบนี่ในนี้เดี๋ยวเอาอ่าน้ำมันซิลิโคนป้ายไปก่อนหน่อยนะครับให้มันลื่นทำงานนะครับนี่บริเวณพวกนี้มันจะได้วิ่งลื่นๆนะครับแล้วก็เอานี่อ่าอย่างนี้นะครับนี่บริเวณนี้นะครับนี่ป้ายกระบอกสูบอย่างนี้นะครับ มันจะลื่นเวลาวิ่งนะครับสัมผัสนะครับโอเคใส่ลงไปวางลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเล็กนี่ประคองไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่น็อตที่ยึดกระสุนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้น้ำยากันคายนะครับ เพราะว่าน็อตมันยาวนะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยากันคายนะครับ เพราะว่าเวลาถอดมันจะถอดยากนะครับ ก็ใส่น้ำยากันคายเนาะขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์ตังไม่หาหาแต่เรื่องนะครับ ก็หาเรื่องทำนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Cybergun เอฟ เอ็น เอส ไนน์ FN Herstal นะครับก็ขัดปัดเงาสไลด์มันให้เป็นสีเงินนะครับ ให้เป็นแบบ two-tone นะครับ เหมือนสไลด์แต่งแล้วก็เหมือนในอาวุธปืนเนาะก็ออกมาอย่างที่ผมพอใจนะ สวยงามเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะหมองกว่านี้ไหมครับ หรือจะหมองอีกสักเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้แค่สีประมาณนี้เหมือนสแตนเลสนะครับ ไม่ได้ให้เงาวิ้งเนาะก็ทำประมาณนี้แล้วก็ เป็นส่วนท่อนอกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ผมทำการหล่อลื่นเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะตรวจสอบดูว่ามันสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะหลังจากที่เรารื้อประกอบแล้วเราต้องใช้งานให้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ใส่ลูกไว้ประมาณนึงนะครับ อ ลองดูนะครับว่ามันทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกไม่หมดครับ มันอย่างเงี้ยแบบผมว่ามันเหมือนกับสปริงไอ้นี่มันมันมันอ่อนแน่เลยสปริงตัวดึงเนี่ยไอ้ตัวคันค้างอ่ะมันเลยดึงไม่แน่นอ่ะดึงดึงคันค้างไม่กดเยอะครับพอมันสะเทือนอ่ะมันก็เลยขึ้นอ่ะเหมือนสปริงมันหลุดอ่ะแต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ หลายตัวผมเป็นนะช่วงนี้หรือว่ามันใช้ไปแก๊สแรงมากไม่รู้มันเลยสะเทือนแล้วมันก็เลยกระเด้งขึ้นมานะไอ้คันค้างนะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะยังไม่ได้หาทางแก้ในแต่ละตัวนะก็ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนนะครับแต่สำหรับงานทำครั้งนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนี่สวยงามเลยนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนเนาะเผื่อใครจะสนใจไปหามาลองทำดูนะครับจะได้สนุกสนุกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างผิดพลาดไปได้ในวันนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ